กลับมาฟังเรื่องเล่าเปิดตำนานกันครับ ในคลิปนี้จะพาไปรับชมรับฟังเรื่องเล่าจากหลวงพ่อเกษมที่พูดถึงเมืองลับแล ซึ่งหลวงพ่อเกษมนั้นได้บอกว่าเมืองบังบดนั้นมีอยู่จริง และท่านได้เมตตาเล่าตำนานเมืองลับแล ดินแดนที่ไม่มีใครเข้าถึง พร้อมกับกรรมที่ทำให้เกิดเป็นชาวลับแล เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ จากเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นต่อเนื่องในสัปดาห์เดียวกัน แม้จะอยู่กันคนละจังหวัด แต่เรื่องราวค่อนข้างใกล้เคียงกัน คือผีโบกรถ จ้างให้ไปส่งที่ลึกลับ ที่ร้างผู้คน นอกจากนี้ อีกข่าวหนึ่ง ยังมีกรณีโดนผีหลอกให้ไปส่งที่สำนักสงฆ์ร้าง มีผีว่าจ้างคนขับรถตู้ ไปส่งในวัดร้าง เขตอำเภอพุ่มแก่ อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม จนกลายเป็นข่าวลือสะพัดไปทั่ว หรือเหตุการณ์ผีจ้างหนังที่วัดป่าคำชะโนด จังหวัดอุดรธานี ที่โด่งดังเมื่อหลายสิบปีก่อนเป็นต้น ล้วนยืนยันเรื่องราวที่ลึกลับของชาวบังบด หรือชาวลับแลได้เป็นอย่างดี ทำให้ชาวบ้านต่างลือกันเรื่องของผีบังบด ที่อยู่ภพภูมิอื่น ซึ่งเรานั้นมองไม่เห็น และก็มีอีกหลายๆคนที่มองไม่เห็น ก็เชื่อกันว่าเป็นไปไม่ได้ หรืออาจจะเป็นเพราะคนเจอเหตุการณ์พูดหรือคิดไปเอง แต่พระปฏิบัติ ผู้รู้ ผู้มีฌาน ท่านยืนยันว่าเรื่องเหล่านี้มีจริง พร้อมทั้งเล่าที่มาของชาวลับแลดังนี้ พระพันธการอภิปัญโย สำนักสงฆ์ป่าสามแยก บ้านห้วยยางทอง ตำบลวังกวาง อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้เล่าเรื่องราวที่ได้ฟังมาจากหลวงพ่อเกษมเขมโก ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่น ซึ่งเล่าไว้ว่า ชาวเมืองลับแล หรือบางทีภาษาท้องถิ่นเขาก็เรียกว่า ผีบังบด พวกนี้ก็เป็นชาวทิพย์กลุ่มหนึ่งเหมือนกัน และสามารถรับบุญที่พวกมนุษย์อุทิศให้ได้เป็นอย่างดี ถ้าคลับคล้ายคลับคลาว่า จะมีพวกเขาอยู่ที่แห่งใด หรือรับทราบสัญญาณกันได้ทางใดทางหนึ่ง ก็อุทิศบุญเพื่อพวกเขาด้วย เรื่องราวของพวกเขา เท่าที่ฟังจากหลวงพ่อเกษม เล่าให้ฟังว่า ก็เป็นชาวทิพย์ประเภทหนึ่ง ที่มีลักษณะท่าทางการแต่งเนื้อแต่งตัว เหมือนกันกับชาวโลกมนุษย์เรา และอาศัยอยู่ในโลกเดียวกันกับพวกเรานี่แหละ เพียงแต่อยู่อีกมิติหนึ่ง การดำเนินชีวิตของพวกเขา ก็คล้ายๆกับมนุษย์เรานี่แหละ มีทั้งการทำไร่ไถนา ทำการเกษตร ทำงานหัตถกรรม ทำการเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าอาการที่พวกเขาทำอยู่อย่างนั้น ทำไปอย่างนั้นแหละ ทำไปเพราะแรงกรรม ทำอยู่อย่างนั้น แต่ไม่ได้ผลผลิตอะไรจากการกระทำ เช่นเลี้ยงวัวก็เลี้ยงอยู่อย่างนั้นแหละ เลี้ยงไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดกรรม หมดกรรมเมื่อไหร่ก็ได้เลิกเลี้ยงวัว และวัวนั้นก็เป็นคนที่ตายไปแล้วเกิดเป็นผีวัวให้ได้เลี้ยงเพราะแรงแห่งบาปเหมือนกัน คือชีวิตความเป็นอยู่ในโลกของพวกเขามันไม่ดีขึ้นหรือเลวลง คืออยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ได้ดีขึ้นไปกว่านั้น แล้วก็ไม่ได้เลวลงไปกว่านั้น แต่ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขาก็ยังจะดีกว่าเปรตและอสุรกาย แต่ก็ไม่ได้ดีเท่ากับพวกเทวดาที่สถิตตามต้นไม้ ถ้าถามว่ากรรมอันใดจึงทำให้เกิดเป็นชาวลับแล ก็เป็นบาปกรรมแต่บาปไม่หนัก ไม่หนักมากพอที่จะทำให้เกิดในนรก เปรต อสุรกาย และก็พอมีบุญอยู่บ้าง จึงส่งผลให้ไปเกิดในที่ที่เรียกว่าเมืองลับแล ซึ่งมีเรื่องในพระไตรปิฎกอยู่เหมือนกัน คือชาวทิพย์เขามารักสาวชาวมนุษย์ แล้วก็เลยเอาสาวชาวมนุษย์นั้นไปอยู่ในภพภูมิของพวกเขา สาวชาวมนุษย์นั้นไปอยู่ในเมืองของเขา ก็เข้าใจว่าผ่านไปเจ็ดปี แต่ถ้านับเวลาในเมืองมนุษย์ ก็ผ่านไปถึงเจ็ดร้อยปี ตำนานพื้นเมืองเมืองลับแล นอกจากที่หลวงพ่อเกษมเขมโก ได้เมตตาเล่าให้ฟังแล้ว ยังมีชื่อเมืองลับแล ซึ่งเป็นชื่ออำเภอในจังหวัดอุตรดิตถ์ มีตำนานพื้นเมืองเล่าว่า ครั้งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งเข้าไปในป่า ได้เห็นหญิงสาวหลายคนเดินออกมา ครั้นมาถึงชายป่า นางเหล่านั้นก็เอาใบไม้ที่ถือมาซ่อนไว้ในที่ต่างๆ แล้วก็เข้าไปในเมือง ด้วยความสงสัย ชายหนุ่มจึงหยิบเอาใบไม้มาเก็บไว้ใบหนึ่ง ตกบ่าย หญิงสาวเหล่านั้นก็กลับมา ต่างก็หาใบไม้ที่ตนซ่อนไว้ ครั้นได้แล้วก็ถือใบไม้นั้นเดินลับหายไป มีหญิงสาวคนหนึ่งหาใบไม้ไม่พบ เพราะชายหนุ่มได้แอบหยิบมา นางวิตกเดือดร้อนมาก ชายหนุ่มจึงปรากฏตัวให้เห็น และคืนใบไม้ให้ โดยมีข้อแลกเปลี่ยนคือ ขอติดตามนางไปด้วย เพราะปรารถนาจะได้เห็นเมืองลับแล หญิงสาวก็ยินยอม นางจึงพาชายหนุ่มเข้าไปยังเมือง ซึ่งชายหนุ่มสังเกตเห็นว่า ทั้งเมืองมีแต่ผู้หญิง นางจึงอธิบายว่า คนในหมู่บ้านนี้ ล้วนมีศีลธรรม ถือวาจาสัตย์ ใครประพฤติผิด ก็ต้องออกจากหมู่บ้านไป ผู้ชายส่วนมากมักไม่รักษาศีล ไม่รักษาวาจาสัตย์ ใครประพฤติผิด ก็ต้องออกจากหมู่บ้านไป แล้วนางก็พาชายหนุ่มไปพบมารดาของนาง ชายหนุ่มเกิดความรักใคร่ในตัวนาง จึงขออาศัยอยู่ด้วย มารดาของหญิงสาวก็ยินยอม แต่ให้ชายหนุ่มสัญญาว่า ว่าจะต้องอยู่ในศีลและธรรม ไม่พูดเท็จ ชายหนุ่มได้แต่งงานกับหญิงสาวชาวลับแล จนมีบุตรด้วยกันหนึ่งคน วันหนึ่ง ขณะที่ภรรยาไม่อยู่บ้าน ชายหนุ่มผู้เป็นพ่อเลี้ยงบุตรอยู่ บุตรน้อยเกิดร้องไห้หาแม่ไม่ยอมหยุด ผู้เป็นพ่อจึงปลอบว่า แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว มารดาของภรรยาได้ยินเข้า ก็โกรธมาก ที่บุตรเขยพูดเท็จ เมื่อบุตรสาวกลับเข้ามาบอกให้รู้เรื่อง ฝ่ายภรรยาของชายหนุ่มก็เสียใจมาก ที่สามีไม่รักษาวาจาสัตย์ นางจึงบอกให้เขาออกจากหมู่บ้านไปเสีย แล้วนางก็จัดย่ามใส่เสบียงอาหาร และของใช้จำเป็นให้สามี พร้อมทั้งขุดหัวขมิ้นใส่ลงไปด้วยเป็นจำนวนมาก จากนั้นก็พาสามีไปยังชายป่า ชี้ทางให้ แล้วนางก็กลับไปเมืองลับแล ชายหนุ่มไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จำต้องเดินทางกลับบ้านตามที่ภรรยาชี้ทางให้ ระหว่างทางเดินนั้น เขารู้สึกว่าถุงย่ามที่ถือมาหนักขึ้นเรื่อยๆ และหนทางก็ไกลมาก จึงหยิบเอาขมิ้นที่ภรรยาใส่มาให้ ทิ้งเสียจนเกือบหมด ครั้นเดินทางกลับไปถึงหมู่บ้าน บรรดาญาติมิตรก็ต่างซักไซ้ถามกัน ว่าหายไปอยู่ไหนมาเป็นเวลานาน ชายหนุ่มจึงเล่าให้ฟังโดยละเอียด รวมทั้งเรื่องขมิ้นที่ภรรยาใส่ย่ามมาให้ แต่เขาทิ้งไปเกือบหมด เหลืออยู่เพียงแง่งเดียว พร้อมทั้งหยิบขมิ้นที่เหลืออยู่ออกมา ปรากฏว่าขมิ้นนั้นได้กลับกลายเป็นทองคำแท่ง ชายหนุ่มรู้สึกแปลกใจและเสียดาย จึงพยายามย้อนกลับไปหาขมิ้นที่ทิ้งไว้ตามทาง ปรากฏว่าขมิ้นเหล่านั้นงอกเป็นต้นไปหมดแล้ว และเมื่อขุดดูก็พบแต่แง่งขมิ้นธรรมดาที่มีสีเหลืองทอง แต่ไม่ใช่ทองเหมือนแง่งที่เขาได้ไป เขาพยายามหาทางกลับไปเมืองลับแล แต่ก็หลงทางวกวนไปไม่ถูก จนในที่สุดก็ต้องละความพยายามกลับไปอยู่หมู่บ้านของตนตามเดิม และก่อนจากกันไปในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเปิดตำนาน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ